สวัสดีครับ ทุกคนเชื่อไหม ในวันที่แย่ๆในวันที่ เรานึกอะไรไม่ออกคือเหมือนกับว่ามันก็จะมี คนที่คอย support แค่ ขึ้นอยู่กับเรา จะกล้าเข้าไปหาเขาไหม <coughs> มันมีนะ เคยเป็นนะ อันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆ คือผมไม่ว่าใครก็ช่างหรือ อะไรนะทุกคน ชีวิตคนเราอ่ะ มันมีทางออกเสมอ มันไม่มีหรอกทางตันอ่ะแต่ขึ้นอยู่กับว่า คนน่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นน่ะจะมีสติไหม ถ้าไม่มองโลกให้มันกว้างๆเข้าไว้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ มันก็จะอยู่ในมุมแคบๆมันก็จะคิดอะไรไม่ออก ครับ อันนี้คือมาเล่ามาให้กำลังใจเหมือน ที่ผมทำ ช่องทำคลิปทำอะไรบางทีคอนเทนต์นึกคอนเทนต์ไม่ออก หรือไม่มีอะไรลงก็ลงไปทำไปนึกอะไรได้ก็ทำไปเพราะว่า คอนเทนต์เขาไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรว่าเราต้องไปทำแบบนี้นี่มัน ขึ้นอยู่ที่เรา ขึ้นอยู่ที่เราครับ ว่าเราจะ แสดงไปแนวไหน ทำคลิปออกมาแนวไหน ถ้าวันไหนผม <coughs> ส่วนมากผมจะไม่ค่อยมีการ เขียนบทหรือเมคนู่นนี่นั่นคิดบทไว้ก่อนหรอก ส่วนมากจะเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติที่ผมทำลงคลิปลงช่องผมอ่ะ มันจะเป็นแนวแบบว่าการใช้ชีวิตประจำวัน คือ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ก็ แล้วก็มานั่งตัด ต่อให้มันเป็นแบบดูดีซะหน่อยดูในเรื่องราวนั้นซะหน่อยแล้วก็เอามาลง <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ ทุกๆคนนะครับ ที่กำลังทำกำลังเดินหน้าต่อ นะ ทุกคนอยากจะให้ เลิกสน เอาง่ายๆบ้านๆสั้นๆพูดกันง่ายๆเลย เลิกสนคำคน จะเป็นคนรอบข้างข้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่ได้มาทำเหมือนเรา บางทีคนที่ไม่ได้มาอยู่ในหน้างานนั้นหรือ กิจกรรมนั้นๆนะเขาจะไม่รู้หรอกมันจะมารู้ดีกว่าเราได้ไงว่า แนวว่าเราที่เราทำมามันเป็นยังไง แล้วก็ให้พยายามไปฟังประสบการณ์ที่เพื่อนๆเขาแชร์ลงมาใน ทุกช่องอ่ะเขาจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาก่อนจะผ่าน การตั้งค่าก่อนจะมีการสร้างรายได้ได้เนี่ยเขาจะ แชร์ประสบการณ์เป็นคลิปออกมาอาจจะเป็นคลิปสั้นบ้างคลิปยาว3นาที4นาที5นาทีบ้างก็อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ช่องแล้วก็เราก็มาปรับจูนเอา มาดูเอาว่า แนวทางไหนมันดีแนวทางไหนเราก็มาดูเอาศึกษาเอาครับ แสงสว่างมีให้ทุกคน